Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch you in my way. Thank you so much. Oh wow, okay. Pop it, see me on your screen. Sit back and watch, show you what I mean. Can't stop it. Do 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 do, la la dee da, all because of you. So pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็วันนี้จะมาสอนแต่งหน้าในลุคนี้นั่นเองกับลุค summer นะครับ อยากรู้ว่าลุคนี้แต่งไงก็ต้องไปลองดูนะว่าลุคนี้แต่งไงขอบอกว่าไม่ยากเราใช้ item แค่อย่างเดียวนะคะ ก็พบกับใบหน้าที่สดอีกแล้วนะฮะก็วันนี้เราจะใช้ item ของ Soul Skin ทั้งหมดในการที่จะมา create ลุคนี้ จะได้แต่งตามได้แบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องอะไร เริ่มต้นนะฮะที่ผิวหน้าที่เป๊ะปังวันนี้พี่จะใช้เป็น cushion นะฮะตัวนี้เลยของ Soul Skin Mineral Air CC Cushion ตัวนี้เคยใช้ตอนที่แต่งหน้าให้ทับทิมไปแล้ว แล้ววันนี้ก็จะมาลงหน้าตัวเองนะฮะก็คิดอยู่ว่าก็คงจะต้องสวยกว่าทับทิมบ้างอะไรบ้าง พี่ใช้เบอร์อะไรเบอร์20นี่นี่นี่อันนี้นะฮะเบอร์ หลังจากลงด้วย cushion เสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นว่าหน้าของเรามันดู bright ดูกระจ่างใสขึ้นแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีไฮไลท์และก็ shading นะคะซึ่ง Soul Skin นางก็ทำมานะ เพราะว่าหลายๆคนกลัวแบบเฮ้ยแต่งหน้าแล้วมันจะดูไม่มีมิตินะต้นไฮไลท์วันนี้พี่จะใช้เป็นตัวนี้นะครับของ Soul Skin ตัวนี้เป็น cushion highlight ซึ่งจะบอกว่าดีงามพระรามแปดมากแล้วก็แต้มไปนิดนึงแล้วก็แต้มจุดไฮที่เราต้องการไฮไลท์เป็นรูปตัว T นะ ไฮไลท์ให้หน้าของเราดูพุ่งก่อนแล้วนะคะเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมา shading นิดนึงวันนี้ก็ใช้เหมือนเดิม ไม่งั้นเดิมก็มาใช้เป็นตัว Soul Skin นะคะ shading ก็มา shading กรอบหน้าเพื่อทำให้หน้าของเราไม่ลอยนะฮะสำหรับคนที่กลัวว่าใช้ cushion แล้วหน้าลอย ไม่ต้องกลัวเพราะว่าตอนนี้นางมีมาแล้ว แนะนำว่าให้ใช้ของ Soul Skin ยกเซตจะดีกว่าเพราะใช้อย่างอื่นมันอาจจะเป็นคราบได้ ต้องแนะนำว่าใช้ shading ของนางไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นสีออกส้มพีชนิดนึงนะ ลงจีบที่แก้มลุย มาสำหรับ summer นี้เป็นของ Soul Skin นะคะ ก็คือเป็นตัวอายแชโดว์เหมาะมากกับคนที่แต่งตาไม่เป็นนะคะ วันนี้พี่ใช้เป็นสีนี้เลยสีฟ้า พี่เห็นทับทิมทำแล้วพี่ก็แบบเฮ้ยมาต้องสอนแบบละเอียดกันมากนะว้ยนี่นะคะ ใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมวิธีง่ายๆเลยก็แล้วแต่นะว่าจะชอบ cut แบบไหน แต่พี่จะสอนนะฮะโดยการที่เอาสีฟ้าไว้ชิดโคนขนตา
I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it. Bitch you in my way.
Thank you so much. Oh wow, okay.
ได้เห็นไหมดูสีตาซะก่อนอย่างที่บอกว่าวันนี้เห็นไหมใช้แค่ของ So Skin ก็จะได้แบบ ตาสีฟ้า นิดนึงลุคนี้ก็ดูสดใสแล้วสามารถใช้ได้ชีวิตจริง ทีนี้มาเรื่องของลิปสติกก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ ใช้ของ So Skin ตัวนี้เป็นสีที่รู้สึกว่าเหมาะกับช่วง summer แล้วบีบออกมาแท่งนี้ นางเป็นสองสีนะคะ วิธีทาง่ายๆเลยเอาสีอ่อนนะคะ ไว้ข้างนอกแล้วเอาสีเข้มไว้ข้างในนะ เดี๋ยวทาให้ดูดีกว่า ผสมกันออกมาแล้วสวยเวอร์ดูเป๊ะเปิง ลองดูว่าใครอยากจะเติมตรงไหน เดี๋ยวขอเวลาไปแต่งตัวแต่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่า หลังจากที่ใส่วิกใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยลุคนี้จะเหมาะกับการรับ summer ยังไงนะจ๊ะ หลังจากที่นะฮะใส่วิกใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้ใช้ไอเทมของ So Skin ทั้งหมดได้ลุค complete มา สีตาเห็นไหมดูสิสีตามีสีฟงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้หน้าของเราเฮ้ยดูแบบว่ารับ summer สดใสสีปากสีแก้ม แล้วขอบอกเลยว่าถ้า summer นี้แต่งหน้าอย่างนี้รับรองว่าปังแน่นอนด้วยไอเทมของ So Skin วันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch, you in my way. Thank you so much. Oh wow, okay. Pop it, see me on your screen. Sit back and watch, show you what I mean. Can't top it, dee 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 do, la la dee da, all because of you. So pop it like I really should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop.